เอื้อยๆ ฉันคือเปิดคือเบื่อ ฉันคือเซ็งแท้เหรอ เงินสิส่งบ้านก็เกรงใจผัว หามาได้อยู่นี่ก็ใช้เป็น จักสิว่าจั่งใด สิส่งก็ส่งหลายโพด ถ้าส่งน้อยก็ว่าบ่พอ สิเฮ็ดจั่งใด กินอยู่อยู่นี่ก็ต้องใช้ อะ ถ้าบ่สำบายใจก็บอกไปตรงๆ เด้อจ้ะ ส่งได้ก็ส่ง ส่งบ่ได้ก็บ่ต้องส่ง สำคัญอย่าให้ความหวัง สำคัญอย่าไปบอกว่าสิส่งเท่านั้นเท่านี้ กำหนดมื้อ มื้อนั้นมื้อนี้ ถ้าบ่ไหวก็บอกไปตรงๆ ถ้าสิส่ง ถ้าส่งบ่ได้ก็บอกว่าบ่ได้ส่ง เออ บางคนบอกว่าสิส่ง บัดเขาโทรมาทวง ส่งแล้วบ่เงิน บัดเคียดให้เขา อย่าให้ความหวังจ้า ถ้าฮอดมื้อส่งบ่ได้ก็โทรไปบอกตรงๆ บ่ต้องอาย บ่ต้องอายว่าเขาสิดูถูกว่าบ่มีอยู่มีกิน บ่มีเงิน บ่ต้องอาย บอกตรงๆ สำคัญอย่าให้ความหวังทางบ้าน มีก็ส่ง บ่มีก็บ่ต้องส่ง อย่าไปบอกว่าของมี เนาะ รู้กันนะจ๊ะพี่น้อง รู้กัน อย่าให้ความหวังทางบ้าน บอกว่ามีก็มี บ่มีก็บ่ บ่ต้องส่ง จบ